สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Night Swim เป็นเรื่องราวของเรย์วอลเลอร์ พร้อมด้วยอีฟภรรยา และก็อีซี่ลูกสาว เอเลียตลูกชาย ที่ได้ซื้อทาวน์โฮมที่มีเจ้าของคนเดียวมานานหลายสิบปี ซึ่งมีพื้นที่เยอะและก็มีสระว่ายน้ำที่เชื่อมกับน้ำใต้ดิน ซึ่งไม่ได้ถูกใช้มา สิบห้า ปี เพื่อรักษาอาการป่วย และก็ใช้เวลาอยู่ที่บ้านกับครอบครัว โดยสามารถใช้สระว่ายน้ำในการบำบัดอาการป่วยได้ ซึ่งเขาได้ว่ายน้ำวันละสองครั้งและก็ได้ผล อาการป่วยของเรย์ดีขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสั้นๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่าอาจต้องแลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่าง เรื่องราวเริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง รีเบคก้า เด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ และเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ก็เลยลุกจากที่นอนไปที่หน้าต่าง ขณะนั้นสระว่ายน้ำของครอบครัวในคืนหนึ่งก็มีไฟเปิดขึ้นโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ และเรือของเล่นของทอมมี่ น้องชายที่ป่วยระยะสุดท้ายของเธอที่ตามหามาเนิ่นนาน มันก็ผุดขึ้นมาจากน้ำ ราวกับมีบางอย่างปล่อยขึ้นมา ในขณะนั้นรีเบคก้าก็ไปบอกกับทอมมี่ที่อยู่ในเครื่องช่วยหายใจ เธอบอกว่าเจอเรือของเขาแล้ว และเธอจะออกจากห้องไปเพื่อจะเอาเรือของเล่นน่ะมาให้กับทอมมี่ พร้อมกับต้องหลบพี่เลี้ยงตลอดเวลาเพื่อไม่ให้พี่เลี้ยงจับได้ รีเบคก้าเธอพยายามจะเอากระชอนยาวๆจะช้อนเรือขึ้นมา แต่ว่าเรือกลับกลิ้งอยู่ใต้น้ำไม่ยอมเข้ากระชอน จนทำให้มีบางอย่างในสระดึงให้เธออยู่ใต้น้ำ เธอพยายามจะตะเกียกตะกายขึ้นมา และก็เหลือบเห็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นแม่ของเธอ รีเบคก้ากระเสือกกระสนจนโผล่พ้นน้ำ พร้อมกับขอโทษในความผิดที่เธอทำ แต่พอมองไปรอบๆกลับไม่พบกับวี่แววของแม่เธอเลย เธอก็เลยกลับมาที่ขอบสระและเรือของเล่นก็โผล่มาดึงดูดความสนใจจากเธอ รีเบคก้าก็เลยกลับไปว่ายน้ำเพื่อเก็บเรือลำนั้นที่อยู่กลางสระและร่างของเธอเนี่ยก็ถูกกระชากพร้อมกับดูดเข้าสู่เบื้องล่าง จนไม่มีใครเจอร่างของเธออีกเลย หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรีเบคก้าทำให้บ้านที่มีสระว่ายน้ำหลังนั้นถูกประกาศขาย และก็ไม่มีใครซื้อจนกระทั่ง ยี่สิบ ปีผ่านไป ครอบครัวของวอลเลอร์ได้แก่เรย์ผู้ที่เป็นเสาหลักของบ้านอดีตนักเบสบอลที่ต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ อีฟภรรยาที่ได้งานใหม่เป็นพนักงานธุรการในโรงเรียนแห่งหนึ่ง และก็มีลูกๆด้วยกันสองคนก็คืออีซี่ลูกสาวที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น และก็เอเลียตลูกชายคนเล็กที่กำลังเด็กอยู่ โดยเรย์กับอีฟพยายามจะมองหาที่อยู่ใหม่ถาวร หลังจากที่เขาถูกบังคับให้ลาออกจากอาชีพเบสบอลเนื่องจากอาการบาดเจ็บ เขาสนใจบ้านที่มีสระว่ายน้ำอย่างมาก และการมีสระว่ายน้ำจะช่วยเป็นวารีบำบัดให้กับเขาได้อย่างดี ในขณะที่อีฟขอเข้าไปในบ้านเพื่อจะคุยกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ส่วนเรย์ก็ขอดูสระว่ายน้ำแถวบ้านตามลำพัง ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นลูกเบสบอลในน้ำ เขาจะหยิบลูกเบสบอลขึ้นมา แต่ว่าเขาในกระเสหลักตกลงน้ำ ก่อนที่ผ้าใบปิดสระจะมาหุ้มร่างกายของเขา ในสติสุดท้ายของเขา เขาตั้งใจจะกลับมาเล่นเบสบอลอาชีพอีกครั้งหนึ่ง นั่นทำให้เขากระเสือกกระสนขึ้นมาจากผิวน้ำอย่างฉิวเฉียด โชคดีที่ว่าอีซี่กับเอเลียตตะโกนเรียกอีฟมาช่วยเรย์ไว้ทัน ทางฝั่งของอีฟก็เป็นห่วงสามีอย่างมาก ก็เลยพาเขาไปตรวจร่างกาย หมอก็บอกกับอีฟว่าเรย์น่ะปลอดภัยดี ไม่เป็นอะไรมากกลับบ้านได้ ส่วนอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาน่ะจะใช้เวลาสักพัก จะต้องออกกำลังกายด้วยแรงกระทบต่ำซึ่งก็ต้องใช้วารีบำบัดพอสองสามีภรรยาพูดคุยกัน เรก็บอกว่าสนใจบ้านที่มีสระว่ายน้ำมากๆ อย่างน้อยจะได้ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ และลูกจะได้ไม่อุดอู้อยู่กับคอนโดแคบๆ อีฟก็เลยเห็นด้วย เลยตกลงปลงใจในการทุ่มเงินซื้อบ้าน และก็ตั้งหลักปักฐานที่นี่ซะเลย หารู้ไหมว่าบ้านหลังนี้มีประวัติตั้งแต่เคสของรีเบคก้าและนายหน้าก็ไม่ได้แจ้งข้อมูลบ้านหลังนี้ ทางฝั่งครอบครัววอลเลอร์ก็ตัดสินใจซื้อบ้าน และก็รีโนเวทบ้านใหม่ อีซี่กับเอเลียสเนี่ยก็ช่วยกันทำความสะอาดสระว่ายน้ำ ในขณะนั้นเรที่มาช่วยลูกๆทำความสะอาดสระว่ายน้ำก็เอามือล้วงไปที่ท่อระบายน้ำของสระทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจนเลือดออก อีซี่กับเอเลียสเนี่ยก็เลยเข้ามาดูอาการพ่อ และทันใดนั้นน้ำสีดำๆก็ได้ผุดมาจากท่อระบายน้ำของสระจนทำให้ทางครอบครัวของวอลเลอร์น่ะตกใจ เรก็เลยตัดสินใจจ้างวิศวกรดูแลสระน้ำมาจัดการโดยตรงดีกว่า พอวิศวกรดูแลสระมาถึง เขาก็พบว่าลักษณะการระบายน้ำไม่ใช่แบบสระทั่วไป แต่เป็นการสร้างสระว่ายน้ำแบบระบบตาน้ำซึ่งนิยมใช้ในกลุ่มสปามากกว่า เนื่องจากมีแร่ธาตุค่อนข้างสูง มันจะช่วยบำรุงผิวไปในตัว ในระบบนี้เนี่ยจะดึงน้ำตาจากธรรมชาติขึ้นมาผ่านระบบกรอง หลังจากนั้นก็เติมน้ำเข้าสู่สระว่ายน้ำได้เลย อีกทางวิศวกรเนี่ยก็เพิ่งเห็นระบบน้ำตาที่บ้านหลังนี้เป็นครั้งแรก และพวกเขาจะซ่อมแซมสระว่ายน้ำนี้จนกลับมาใช้งานได้ปกติเอง หลังจากนั้นครอบครัวของวอลเลอร์เนี่ยก็ร่วมกันเล่นน้ำอย่างมีความสุข ทางฝั่งของอีฟกับเอเลียสก็ชอบเล่นเกมงมเหรียญใต้น้ำเป็นพิเศษ ทั้งสองคนเลยเล่นเกมนี้กันจนสามารถเก็บเหรียญมาได้หลายเหรียญ เวลาต่อมาช่วงตกดึกอีฟเนี่ยก็ชื่นชอบในการเล่นน้ำอย่างมาก โดยเฉพาะยามค่ำคืน และเธอก็เจอกับเรื่องแปลกๆขณะที่ว่ายน้ำตามมา ในขณะนั้นเธอเนี่ยก็เหลือบเห็นเรกำลังอยู่ริมขอบสระพอเธอโผล่หน้าไปอีฟน่ะก็ตวาดไปว่าอย่าเล่นแบบนี้อีก หารู้ไหมว่าบริเวณสระว่ายน้ำน่ะไม่มีใครเดินผ่านมาเลยทันใดนั้นไฟในสระว่ายน้ำก็เริ่มติดๆดับๆจนอีฟน่ะเริ่มใจคอไม่ดี และก็ขึ้นจากสระว่ายน้ำกลับเข้าบ้าน พออีฟกลับเข้ามาในบ้านเธอน่ะรู้สึกงงกับสิ่งที่เห็นก่อนหน้า เธอเข้ามาในบ้านแล้วก็พบว่าเรกำลังนอนหลับอยู่ อีฟก็เลยถามเรว่าได้เดินเล่นแถวสระว่ายน้ำไหม เรก็ตอบว่าเขาง่วงมาก เขาไม่ได้ไปสระว่ายน้ำเลย นั่นทำให้เธอน่ะสงสัย แล้วที่เธอเห็นอยู่สระว่ายน้ำน่ะเป็นใครกันแน่ เช้าวันต่อมาครอบครัวของวอลเลอร์กำลังตามหาแมวที่เขาเลี้ยง แต่ก็ไม่เจอกับวี่แววเลย นอกจากปลอกคอที่ตกอยู่กลางสระเท่านั้น เรก็เลยเอื้อมมือไปหยิบปลอกคอแมวจนผ้าพันแผลเปียก เขาก็เลยเข้าไปในบ้านเพื่อจะเปลี่ยนผ้าพันแผล พอแก้ออกบาดแผลที่ฝ่ามือของเขาก็หายไป ไม่มีแผลเป็นอะไรเกิดขึ้นเลย หรือสระว่ายน้ำนั้นจะมีแร่ธาตุในการสมานแผลตามที่วิศวกรบอก และเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นจริงไหม แต่กลับมาทางฝั่งเอเลียสที่กำลังกังวลเรื่องแมวที่หายไปทำให้เรตัดสินใจเอาผ้าคลุมสระว่ายน้ำจะได้ไม่มีใครพลาดท่าตกลงไปอีก ต่อมาเรเนี่ยก็ฝึกว่ายน้ำเพื่อจะฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของเขาทุกๆวัน และเขาก็ไปตรวจสุขภาพเพื่อเช็คอาการบาดเจ็บว่าดีขึ้นบ้างไหม ซึ่งอาการของเขาก็ดีขึ้นอย่างน่าประหลาด และเขาก็ยังสามารถวิ่งในความหนักสูงๆได้ นั่นทำให้หมอเจ้าของไข้รู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เมื่ออาการเริ่มดีขึ้น เขาก็เลยฝึกเล่นเวทในโรงจอดรถ เอเลียสเนี่ยก็วิ่งมาตามหาเรเพื่อจะขอให้พ่อเล่นเกมงมเหรียญกับเขา เพราะเขาเนี่ยชวนแม่มาเล่นด้วย แต่แม่ก็ไม่ยอมเล่น เขาก็เลยนำปากกามาเขียนหน้ายิ้มบนเหรียญ และก็บอกกับลูกว่าฝากโยนลงสระน้ำแทนพ่อที พร้อมกับกำชับลูกว่าพ่ออนุญาตให้เล่นคนเดียวได้ แต่ห้ามเล่นในโซนน้ำลึกเด็ดขาด เอเลียสเนี่ยก็ดีใจมาก ก่อนที่เขาจะนำเหรียญไปติดกับหุ่นซูเปอร์ฮีโร่และก็ดำน้ำลงไป ขณะนั้นโหลเก็บเหรียญก็เริ่มมีเงาบางอย่างคืบคลานเข้ามา เอเลียสที่กำลังดำน้ำอยู่พร้อมกับหุ่นซูเปอร์ฮีโร่ที่ติดกับเหรียญของพ่อ ทันใดนั้นก็มีเหรียญตกลงสระราวกับมีใครเขวี้ยงลงมา เอเลียสเนี่ยก็เลยคิดว่าพ่อแกล้งเขาแน่ๆ พอโผล่ขึ้นพ้นผิวน้ำก็ไม่เจอใคร และก็ไม่มีใครเคลื่อนย้ายโหลเก็บเหรียญไปไหนเลย เขาก็เลยหยิบแว่นตาว่ายน้ำและก็ลงไปเล่นเกมงมเหรียญต่อ จังหวะที่เขากำลังงมเหรียญอยู่นั้น ก็มีเสียงเรียกของเด็กผู้หญิงก้องเข้ามาในสระ พอเหลือบมองจากผิวน้ำก็เจอกับร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งถักเปียที่ยืนอยู่ขอบสระและก็จ้องมองมาทางเขาพอว่ายขึ้นมาเหนือน้ำกลับไม่เจอใครอยู่บนขอบสระเลย และก็ได้ยินเสียงเรียกของเด็กผู้หญิงอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือตามหาแม่ ที่ขึ้นตรงมาจากบริเวณจุดระบายน้ำทิ้ง และเสียงนั้นก็บอกว่าเธอชื่อรีเบคก้า พร้อมกับบอกจุดตามหาหุ่นซูเปอร์ฮีโร่ที่เขาเนี่ยกำลังตามหาอยู่ ซึ่งเอเลียสเนี่ยก็ยังสงสัยว่าไปอยู่นั่นได้ยังไง เอเลียสพยายามจะเอื้อมมือไปที่จุดระบายน้ำทิ้ง เพื่อหยิบหุ่นซูเปอร์ฮีโร่ ปรากฏว่าเขาหยิบหุ่นซูเปอร์ฮีโร่พร้อมกับเส้นผมที่พันกัน เอเลียสก็พยายามจะแกะเอาเส้นผมออกจากหุ่นซูเปอร์ฮีโร่ และทันใดนั้นก็มีมือหนึ่งมากระชากร่างของเขา ทำให้เขาตกใจ และก็หลุดพ้นมาจากเงื้อมือนั้นได้ หลังจากเจอกับเหตุการณ์ที่น่ากลัว เอเลียสเนี่ยก็เล่าเรื่องที่เจอให้กับอีฟผู้เป็นแม่ฟัง แต่พอเธอไปดูเนี่ยกลับไม่เจออะไร นอกจากหุ่นซูเปอร์ฮีโร่ที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ทั้งอีฟและก็เอเลียสเนี่ยประสบเหตุการณ์แบบเดียวกัน ก็เลยนำเรื่องนี้ไปบอกกับเรที่เป็นสามี เรก็บอกว่าลูกชายน่ะอาจจะคิดไปเองก็ได้ หรืออาจจะมีเด็กจากบ้านอื่นมาเล่นด้วย เขาบอกว่าคราวหน้าจะเอารั้วมาล้อมไว้ และเอเลียสน่ะจะต้องซ้อมเบสบอลวันนี้ เรก็เลยชักชวนอีฟไปด้วย เผื่อว่าลูกเนี่ยจะมีกำลังใจ และก็ชักชวนเพื่อนบ้านแถวนั้นให้เข้าร่วมปาร์ตี้สระว่ายน้ำ พออีฟได้ฟังแบบนั้นก็รู้สึกโอเคขึ้นมาบ้าง ต่อมาอีฟก็ไปดูเอเลียสซ้อมเบสบอล ซึ่งลูกของเธอเนี่ยก็มีฝีมือดี ราวกับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ครูฝึกซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเรก็เลยชักชวนเขามาเล่นเบสบอล เรก็เลยขอลองสักนิด พร้อมกับเตรียมถือไม้เบสบอลตีลูก ปรากฏว่าเขาเสียจังหวะในการตีลูกจนล้ม ทำให้อีฟเนี่ยต้องเข้ามาดูอาการด้วยความเป็นห่วง ครูฝึกก็ถามว่าให้เขาช่วยพยุงไหม เรก็บอกว่าไม่เป็นไร ก่อนเขาจะลุกขึ้นมาพร้อมกับถือไม้เบสบอลพร้อมตี จังหวะนั้นสระน้ำก็มีแรงกระเพื่อม ราวกับรู้ถึงความนึกคิดของเร ซึ่งเขาเนี่ยก็อยากกลับมาเล่นเบสบอลอาชีพอีกครั้ง ทำให้เขาตีลูกเบสบอลจนแตกและก็โฮมรันไป หลังจากนั้นเรเนี่ยก็นอนแช่ตัวเพื่อจะฟื้นฟูร่างกายเขาเหมือนอย่างเคย ต่อมาตกเย็น เรก็บอกกับอีซี่และก็เอเลียสว่าพ่อแม่เนี่ยจะออกไปข้างนอก ขอให้ลูกอยู่กับบ้านอย่าไปไหนไกล นั่นทำให้สองพี่น้องต้องอยู่กันตามลำพัง ซึ่งอีซี่กำลังนัดผู้ชายมาที่บ้าน และก็บอกกับเอเลียสว่าอย่าบอกพ่อแม่ ว่าเธอน่ะนัดผู้ชายมาที่นี่ ต่อมาผู้ชายผิวสีก็มาหาเธอที่บ้าน โดยคนที่เธอนัดมาน่ะก็คือโรนิน พร้อมกับชักชวนโรนินมาเล่นเกมโปโลที่บ้านของเธอ กลายเป็นว่าโรนินน่ะลักไก่ โดยการให้อิซี่เล่นเกมโปโลคนเดียว ส่วนเขาก็ขึ้นจากสระน้ำแล้วก็หนีออกไป ทางฝั่งของอิซี่ที่กำลังตามหาโรนินอยู่ เธอก็เลยเห็นใครบางคน ซึ่งเธอน่ะก็คิดว่าเป็นโรนิน แต่ที่แท้จริงแล้วมันคือปีศาจ มันพยายามจะล่อลวงให้เธอน่ะมาที่กลางสระ เธอก็เลยคิดว่าโรนินน่ะต้องแกล้งเธอแน่ๆ และปีศาจก็ล่อลวงตามเกมโปโลที่เล่นด้วยกัน ซึ่งเธอก็ดำน้ำลึก แล้วก็เห็นใครบางคนปล่อยฟองอากาศในน้ำ ปรากฏว่าสิ่งนั้นน่ะไม่ใช่คน มันเป็นปีศาจหน้าตาสยองโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำ แล้วก็มาจับที่ขาของเธอ เธอก็เลยดิ้นรนสุดชีวิต พอสามารถออกมาจากปีศาจนั้นได้ เธอก็หนีขึ้นมาสู่ผิวน้ำ ซึ่งเธอเนี่ยก็ว่ายน้ำมาค่อนข้างไกล ทางฝั่งของโรนินก็เข้ามาดึงร่างอิซี่ที่กำลังกระเสือกกระสนด้วยความตกใจ เขาถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่ามีผู้ชายจับขาเธอใต้น้ำ มันจะกระชากเธอลงไปใต้น้ำ โรนินก็บอกว่าเขาอยู่บนขอบสระตลอด ไม่มีทางดำน้ำทำแบบนี้แน่ๆ อีกทั้งอิซี่เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอเจอมาน่ะมันคือผีหรือว่าคน ทางฝั่งของเอเลียสก็วิ่งมาบอกกับอิซี่ว่าพ่อกับแม่กลับมาแล้ว เธอก็เลยไล่โรนินน่ะกลับบ้านไป ก่อนที่พ่อแม่จะมาเจอ เขาก็เลยเข้ามาจูบเธอก่อนจะออกจากบ้านไป เช้าวันรุ่งขึ้นเอเลียสเนี่ยก็มาถามอิซี่ในเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ว่าเธอก็ไม่ยอมบอกเพราะว่ากลัวเรื่องจะถึงหูพ่อแม่ และก็ไม่อยากให้พ่อแม่น่ะต้องย้ายบ้านบ่อยๆ ในการปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำ เอเลียสก็นำกล้องวิดีโอแอบถ่ายงานเลี้ยงเพื่อความแน่ใจ ทางด้านของเรเนี่ยก็เล่นน้ำกับไทย ซึ่งก็เป็น เอฟ ซี และก็เพื่อนบ้านของเขาที่มาเล่นเกมซูโม่น้ำ ในตอนแรกเกมก็ยังสนุกอยู่ แต่ว่าหลังจากนั้นเรกลับดำน้ำลึก นั่นทำให้ไทยน่ะต้องดำน้ำลึกไปกับเขาด้วยจนสำลักน้ำ เอเลียสเนี่ยก็เลยนำเรื่องไปบอกกับอีฟผู้ที่เป็นแม่ทันที และทันใดนั้นก็มีมวลสีดำๆลอยออกมาจากท่อระบายน้ำทิ้งในโซนน้ำลึก และก็ลอยเข้ามาที่ร่างของเร ราวกับว่ามันจะเข้ามาสิงและก็ครอบงำเขา ในจังหวะที่เอเลียสกับอีฟออกมาจากบ้านเพื่อช่วยไทกับเร ก็ปรากฏว่าพ่อของไทเนี่ยก็เข้ามาช่วยลูกชายไว้ทัน ส่วนเรก็โชคดีที่มีคนมาช่วยออกจากสระได้ทัน เมื่องานเลี้ยงจบลง ทางพ่อของไทเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่แม่ของไทก็ไม่โอเคกับสิ่งที่เรทำกับลูกของเธอ นั่นทำให้อีฟตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเอาลูกย้ายไปที่อื่นเพื่อความปลอดภัย โดยเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่อง อีฟก็ได้ถามข้อมูลจากเคที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ และเขานั้นก็บอกกับอีฟ ซึ่งเธอน่ะก็ยังคงอ้ำอึ้งว่าจะบอกดีไหม จนตัดสินใจบอกเรื่องลูกสาวของอดีตเจ้าของบ้านคนก่อน ว่าได้หายตัวไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และก็ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ไหน รู้แค่เพียงว่าสถานที่สุดท้ายที่หายไปก็คือสระว่ายน้ำ อีฟก็ถามลูกสาวว่าเจ้าของบ้านคนก่อนชื่อรีเบคก้าซัมเมอร์ใช่ไหม นั่นทำให้เคน่ะอึ้งอย่างมากว่าอีฟรู้ได้ยังไง เมื่ออีฟทราบเรื่องจากเคก็เลยบอกกับเรว่าพาลูกน่ะไปที่อื่นก่อนดีไหม นั่นทำให้เธอทะเลาะกับสามีอย่างรุนแรง ทั้งอิซี่และก็เอเลียสก็ถูกบางสิ่งบางอย่างในสระน้ำน่ะทำร้าย บวกกับแมวบ้านหายตัวไปทำให้เรน่ะยอมทำตามเมแต่โดยดี ขณะที่อีฟกำลังพาครอบครัวออกจากบ้านหลังนี้ เรก็มีอาการสำลักน้ำจนเธอน่ะต้องหยุดรถ ก่อนจะพาเรกลับไปที่บ้านเพื่อจะพักผ่อน ราวกับมีอะไรบางอย่างไม่ให้เขาออกจากบ้านไปพร้อมกับครอบครัว และเขาน่ะก็ขอร้องให้อีฟพาไปที่สระว่ายน้ำหน่อยได้ไหม อย่างไรก็ตามอีฟก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เธอเห็นในสามีของเธอเพราะว่าเขาดูเสพติดสระว่ายน้ำนี้ตลอดเวลาวันต่อมาเธอก็มาทำงานและก็ค้นข้อมูลของรีเบคก้าก่อนจะพบว่าเธอเป็นศิษย์เก่าของที่นี่และเธอก็ต้องเจอกับข้อมูลที่น่าตกใจเพราะไม่ได้มีแค่รีเบคก้าคนเดียวที่หายตัวไปยังรวมถึงเจ้าของบ้านคนก่อนที่หายตัวไปอย่างลึกลับหลายเคสจากนั้นเธอเนี่ยก็โทรถามเคเพื่อหาข้อมูลของเจ้าของบ้านคนก่อนๆเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นพอได้ข้อมูลมาก็เลยตัดสินใจไปตามที่อยู่ที่เคส่งมาให้หลังจากรู้ประวัติอันยาวนานของการหายตัวไปในบ้านเธอเนี่ยก็ได้เจอกับลูซี่แม่ของรีเบคก้าลูซี่อธิบายว่าน้ำที่บำรุงสระว่ายน้ำตอนนี้มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของน้ำพุบำบัดแต่ไม่ได้เล่าเรื่องของลูกสาวเธอเธอแค่บอกว่าเคยอาศัยอยู่กับลูกชายเท่านั้นอีฟก็เลยสงสัยว่าทำไมเธอไม่พูดเรื่องลูกสาวเลยและก็เล่าเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้พร้อมกับเรื่องสามีเธอที่มีสุขภาพดีขึ้นอย่างน่าประหลาดเธอกลัวว่าเรื่องไม่ดีเนี่ยจะเกิดขึ้นกับครอบครัวลูซี่ก็บอกว่าเคยได้ยินบ่อน้ำขอพรไหมกับความเชื่อในการโยนเหรียญลงน้ำขอพรแล้วก็จะสมหวังก่อนที่จะมีบ้านเคยเป็นตาน้ำมาก่อนซึ่งหากใครขอพรเนี่ยก็จะสมหวังแต่การขอพรก็มีข้อแลกเปลี่ยนเสมอจนลูซี่เนี่ยยอมเล่าเรื่องของรีเบคก้าซึ่งเธอถูกบ่อน้ำครอบงำแม่ช่วยรีเบคก้านั่นทำให้เธอได้รับพรสมดังปรารถนาจนสามารถรักษาอาการป่วยของทอมมี่ได้พออีฟได้ฟังเรื่องราวเธอก็เลยขอร้องให้ลูซี่เนี่ยช่วยหาทางแก้ไขหน่อยได้ไหมก่อนที่ลูซี่จะเริ่มมีน้ำสีดำไหลออกมาจากตาแล้วก็บอกว่ามันสายไปแล้วทุกอย่างจะหลับไหลอีกครั้งไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ทำให้อีฟตัดสินใจรีบกลับบ้านเพื่อจะไปหาครอบครัวจังหวะนั้นเรนกำลังได้รับการรักษาอาการที่ริมสระน้ำซึ่งเขาก็ถูกมันครอบงำแล้วและร่างของเขาเนี่ยก็หายออกจากบ้านไปตกค่ำอีซี่กับเอเลียสเนี่ยก็กลับมาที่บ้านแต่ก็ไม่มีใครอยู่บ้านเลยก็เลยพากันแยกย้ายไปตามหาพ่อแม่ของพวกเขาในขณะนั้นเอเลียสก็ได้ยินเสียงแมวที่หายไปเขาก็เลยไปนอกบ้านตามต้นเสียงซึ่งมันก็อยู่ที่สระว่ายน้ำก็จะเห็นห่วงยางที่อยู่ในสระพร้อมกับเงาของแมวเขาก็เลยเข้าไปที่สปริงบอร์ดแล้วก็เอื้อมมือเอาห่วงยางเนี่ยเข้ามาใกล้ๆเพราะว่าจะได้ช่วยแมวปรากฏว่าแมวเนี่ยหายไปแล้วนั่นทำให้ปีศาจที่อยู่บนห่วงยางใช้เล็บจิกยางจนห่วงแตกและก็กระชากเอเลียสลงสระว่ายน้ำทางด้านของอีซี่ก็เห็นความผิดปกติจากน้องชายเธอก็เลยรีบดึงผ้าใบคลุมสระว่ายน้ำออกเพื่อจะช่วยชีวิตเอเลียสซึ่งก็ตรงกับช่วงที่แก้วน้ำมีน้ำเต็มแก้วตกลงพื้นอย่างจังแต่แรงของอีซี่คนเดียวน่ะไม่สามารถทำได้โชคดีที่ว่าอีฟกลับมาที่บ้านได้ทันก็เลยสามารถช่วยลูกได้เธอบอกกับลูกสาวให้ตามคนมาช่วยจังหวะที่อีซี่เข้าไปในบ้านเธอกลับล้มลงทับเศษแก้วก่อนหน้านี้และก็ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเธอเนี่ยก็แข็งใจหยิบเศษแก้วออกจากบาดแผลและก็เหลือบเห็นเรพ่อของเธอที่กลับบ้านมาแล้วทำให้เธอโล่งใจมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรถูกครอบงำจนมีน้ำสีดำไหลมาจากตาพร้อมกับดวงตาดำขลับและพยายามจะเข้ามาฆ่าเธอทางฝั่งของอีฟก็พยายามช่วยลูกชายของเธอเธอดำน้ำตามหาลูกชายที่ถูกห่วงยางเป็ดคลุมไว้แต่พอคลี่ห่วงยางเป็ดที่แตกออกกลับไม่เจอกับเอเลียสเลยแต่ว่าใต้น้ำกลับมืดสนิทราวกับเวิ้งน้ำเธอก็เลยกลับมาตั้งหลักและก็นำไฟฉายลงไปดำน้ำอีกครั้งจนเธอได้เข้าไปเจอกับลูกชายที่หมดสติและทันใดนั้นก็มีปีศาจมากมายผุดมาจากใต้น้ำกระชากร่างเธอเพื่อจะไม่ให้เธอช่วยลูกชายแต่ว่าเธอเนี่ยก็รวบรวมแรงทั้งหมดเพื่อจะสลัดพวกปีศาจออกไป ในขณะเดียวกันเธอเนี่ยก็เห็นวิญญาณของรีเบคก้า วิญญาณของรีเบคก้าหยิบเหรียญในมือ และก็ปล่อยเหรียญลงสู่ผิวน้ำ เหมือนกับเธอกำลังบอกเป็นนัยยะว่า จุดที่อีฟกำลังว่ายอยู่ มันคือจุดที่ว่ายลึกลงไปตามมายาของปีศาจ ก็เลยบอกให้อีฟน่ะพาลูกชายขึ้นไปบนที่มีแสงไฟส่องอยู่ นั่นทำให้เธอพาเอเลียสขึ้นสู่ผิวน้ำได้อย่างปลอดภัย เธอพยายามช่วยชีวิตลูกให้รู้สึกตัว จังหวะนั้นเรที่ถูกปีศาจครอบงำเข้ามาด้านหลัง พร้อมกับพูดประโยคเดียวกันเหมือนกับที่ลูซี่พูดว่ามันสายไปแล้ว จะหลับไหลอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ พร้อมกับใช้มือบีบคออีฟจนเท้าลอยเหนือพื้น ขณะที่อีซี่กำลังเห็นแม่เผชิญหน้ากับปีศาจที่เข้าครอบงำพ่อ เธอก็เลยวิ่งเข้ามาช่วยแม่ และในที่สุดก็สามารถจัดการปีศาจร้ายได้โดยไม้เบสบอล ส่วนอีฟนะก็สามารถช่วยลูกชายได้ แล้วก็บอกให้ทุกคนออกไปจากบ้านหลังนี้ พอจะพาเอเลียสหนี เอเลียสกลับสำลักน้ำแล้วก็หายใจไม่ออก ราวกับกำลังถูกปีศาจครอบงำ เรก็ถึงกับน้ำตาคลอที่เห็นสภาพลูกชายเหมือนกับที่เขาโดนปีศาจครอบงำ และทันใดนั้นสระว่ายน้ำก็มีมวลสีดำลอยออกมา นั่นทำให้เรน่ะรู้ทันทีว่ามันต้องการใครสักคนเพื่อสละชีวิต และคนที่เหลือน่ะจะรอดไปได้ เรก็เลยหันกลับมาบอกกับครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย และก็ตัดสินใจสละชีวิต เพื่อจะไม่ให้ใครทำร้ายลูกชายได้อีก เขาก็เลยดำน้ำตามมวลสีดำแล้วร่างของเขาก็หายไป นั่นทำให้อาการของลูกชายเขาดีขึ้น จนสำลักน้ำสีดำออกมา และสระว่ายน้ำนั้นก็กลับคืนสู่สภาพปกติ วันรุ่งขึ้นหลังจากการจากไปของเร อิซี่ปรึกษากับอีฟว่าจะทำยังไงกับบ้านหลังนี้ดี จะขายไปก็จะมีคนรับเคราะห์อีก ทั้งสามแม่ลูกนั้นก็ตัดสินใจที่จะอยู่บ้านหลังนี้ต่อ เพื่อจะไม่ให้คนอื่นน่ะต้องตกเป็นเหยื่อบ้านหลังนี้อีก พวกเขาน่ะก็จัดการรดดินถมสระว่ายน้ำเต็มไปหมด เพื่อจะปิดตายกับเรื่องที่เกิดขึ้น และก็ป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนั้นน่ะเกิดขึ้นอีก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆนะครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมนะครับหนังเนี่ยจะเล่นกับสระว่ายน้ำสักส่วนใหญ่นะครับและมันก็จะเกิดขึ้นตอนกลางคืนตามชื่อเรื่องเลย แต่บางครั้งก็เกิดเรื่องตอนกลางวันเหมือนกัน ซึ่งมันก็ชวนลุ้นดีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีฉากตุ้งแช่บ้างนะครับโดยตัวหนังเนี่ยมันจะชอบฉายใครบางคนที่เข้ามาข้างขอบสระว่ายน้ำเมื่อโผล่ขึ้นมาเนี่ยคนคนนั้นก็จะหายไปใช่ป่ะไอ้ตรงนี้แหละที่มันน่ากลัวพร้อมกับตัวหนังเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปิดเผยเรื่องราวมาเรื่อยๆ และตอนจบตัวหนังเนี่ยมันก็ได้แทรกความดราม่าเข้ามาด้วย ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สนุกและก็น่าดูมาก สุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ สี่จุดเจ็ด คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่า Rotten Tomato เนี่ยได้ไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ